ยินดีต้อนรับครับ นี่คือรายการ ChickenGamie ช่องอินดี้เกมและสาระเกม ในที่สุด Horizon Forbidden West อันเป็นภาคต่อของ Horizon Zero Dawn ก็จะได้ออกมาให้เราได้เล่นกันแล้วครับ ซึ่งใครหลายคนคงได้รู้แล้วว่าเกมนี้ชาว PS4 และ PS5 จะได้ร่วมเล่นพร้อมกัน และที่น่าสนใจในเกมนี้ก็คือเราจะได้เล่นเกมระดับ A Class Exclusive บนเครื่อง PS5 แถมชาว PS4 ก็ยังได้เล่นเกมนี้อีกด้วยครับ แน่นอนว่ารันบน PS5 ที่ frame rate 30 Resolution Mode จะได้ความลื่นไหลภาพสวยคมชัดที่สุด แถมมีซับภาษาไทยด้วย ทีนี้น้องที่ภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะดีจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้น และสิ่งที่แอดนำมาฝากก็จะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจที่คุณได้รู้ก่อนเล่นเกมนี้ครับ จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือแตกต่างจากภาคก่อนบ้าง มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นจะขอเกริ่นสักเล็กน้อยว่าการผจญภัยของเอลอยตัวละครหลักในภาคก่อนหน้านี้ทำอะไรมาแล้วบ้างขอเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ เอลอยนั้นเป็นตัวละครหนึ่งที่มีข้อมูลทางพันธุกรรมของดร.อลิซาเบธ โซเบกหัวหน้ากลุ่มอัลฟาพรามผู้ดูแลพัฒนาไกอาโดยไกอานั้นเป็น AI อัจฉริยะที่พัฒนาตัวเองได้และมีความคิดเป็นของตัวเอง เกิดขึ้นหลังจากโปรเจกต์ Zero Dawn ภัยพิบัติหุ่นยนต์ที่ทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้สูญสิ้น เมื่อมนุษย์ยุคเก่าสิ้นไปแล้ว ไกอาจึงค่อยๆเริ่มสร้างสังคมสิ่งมีชีวิตยุคใหม่ ก่อเกิดเป็นคนรุ่นใหม่ในโลกที่ผสมปนเปกับหุ่นยนต์ ในทีนี้แอดขอพูดถึงที่มาโดยย่อ ซึ่งถ้าใครสนใจเนื้อเรื่องโดยละเอียด สามารถไปค้นหาได้จากคลิปสรุปเนื้อเรื่องครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะละเอียดและต้องใช้เวลาทำความเข้าใจสักหน่อย เพราะมันผูกพันกันอยู่หลายส่วน ทีนี้มาถึงระบบไกอากันอีกที ระบบไกอาประสบความสำเร็จในการนำพันธุกรรมมนุษย์มาเพาะเลี้ยง เกิดเป็นมนุษย์รุ่นใหม่ทั่วโลก และได้รับการเลี้ยงดูจากหุ่นยนต์ผู้ปกครองในฐานะพ่อแม่ของเด็กนั้น มนุษย์รุ่นใหม่พวกนี้ไม่มีคลังความรู้มนุษย์ยุคเก่าอยู่เลย ออกไปภายนอกก็ได้สร้างชนเผ่าของตัวเองขึ้นมา ในเรื่องได้แก่กลุ่มโนล่า คาจา โอเซลัม หรือบานุกขึ้น โดยเอลอยนั้นอยู่กับลอสคนของเผ่านอร่าครับ เหมือนทุกอย่างจะไปได้สวยแล้ว ณ ขณะนั้นผ่านไปได้ 1,000 กว่าปี เจ้าระบบฮาเดสนี่เป็นระบบที่พัฒนาเติบโตขึ้นมาด้วยความนึกคิดทำลาย อันขัดกับเจตนาการสร้างนิคมยุคใหม่ของไกอา มันพยายามจะเข้าไปในระบบของไกอาและควบคุมทุกอย่าง ซึ่งหากสำเร็จก็จะเต็มไปด้วยความตายอีกเช่นเคย ไกอาพยายามที่จะปิดระบบตนเองไปด้วยพร้อมๆกับทุกระบบที่ดีก็จะพลอยโดนไปด้วยเช่นกัน เพราะเหตุนี้ไกอาจึงได้ฝากฝังให้กับบุคคลหนึ่งที่มีรหัสพันธุกรรมเดียวกับอลิซาเบธโซเบกอันเป็นรหัส DNA ที่จะพาตัวเองเข้ามายังศูนย์ Mother's Cradle เพื่อให้เธอเข้ามาหาโฟกัส เครื่องมือสื่อสารรูปสามเหลี่ยมคนคนนั้นก็คือเอลอยนั่นเองครับ เรื่องราวการต่อสู้ของเอลอยก็เริ่มจากนั้น โดยฮาเดส ระบบปฏิบัติการตัวบงการยังคงใช้ระบบหุ่นยนต์รุ่นเก่าที่ควบคุมเผ่าของมนุษย์ให้เป็นไปตามที่ต้องการ เมื่อเครื่องจักรเหมือนเป็นภัยร้ายมนุษย์ที่ไร้อารยธรรมก็หันมาทำร้ายกันเอง ในเรื่องจึงมีเผ่าที่มีอำนาจอย่างเผ่าคาจา จับเผ่าอื่นมาเป็นเครื่องสังเวย และเป็นเครื่องมือให้กับฮาเดส โดยแลกมาซึ่งอำนาจเหนือผู้อื่น เมื่อฮาเดสรู้ถึงตัวตนของการมีอยู่ของเอลอยอันเป็นภัยพิบัติที่จะนำมาสู่ตัวเอง ฮาเดสที่ตอนนี้มีกำลังพลอยู่แล้วทั้งมนุษย์พวก The Eclipse กับหุ่นยนต์อันตราย Peacemaker สองสิ่งนี้ก็คือศัตรูสำคัญที่เอลอยต้องพบเจอตลอด ส่วนเอลอยนั้นมีฝีมือธนูกับหอกเป็นอาวุธหลัก ส่วนหอกนั้นมีความสามารถ override หุ่นยนต์บ้าคลั่งให้กลับมาเป็นคนดีได้
That should do it.
และบุคคลสำคัญที่มีโฟกัสเหมือนกับเอลอยและช่วยเหลือให้รอดตายมาได้ อีกทั้งตาคนนี้ยังเคยเป็นหนึ่งในกลุ่ม Eclipse ที่ทำงานภายใต้คำสั่งของฮาเดสให้สร้างหุ่นมหาปลัยให้เกิดขึ้นบนโลกอีกครั้ง นั่นก็คือ Sylens ครับ ในช่วงท้ายแม้ตอนจบเอลอยจะทำการปิดระบบของฮาเดสได้สำเร็จ แต่บุคคลที่อยากได้ความรู้ของฮาเดสมากที่สุดก็คือนายไซเลนซ์นี่เอง อันภาคที่ 2 นี้เรายังต้องมาดูว่าตัวร้ายเก่าจะกลับมาหรือไม่ เกม Horizon Forbidden West ภาคใหม่นี้จะนำสิ่งใหม่ๆเข้ามานั้นก็คือ สถานที่แห่งใหม่ที่ยังไม่ได้สำรวจ และภัยร้ายทางธรรมชาติที่ยังหลงเหลืออยู่ในช่วงที่ฮาเด สปกครองอยู่
The old ones.
โดย สถานที่ที่เอ
I must find a way to stop it.
ลอยต้องไปเพื่อแก้ไขอยู่ที่โลกตะวันตกตามชื่อ ภาคเลยฮะ
Or it will get worse
เราจะได้เห็นสถานที่ใหม่ๆจากโลกยุคเก่าที่ล่มสลายไป
and worse.
เราจะได้พบกับเงื่อนงำบาง
No secret I won't unlock.
อย่างจาก ป้ายมังกรอันมีที่มาจากดราก้อนคริสตัลที่ลาสเวกัส จากหลังเป็นสะพานโกลเด้นเก ตที่ซานฟรานซิสโก
There's the bridge.
และ แหล่งซาก
There won't be anyone left to stop.
รถขนาดใหญ่ที่เคยเป็นแหล่งค้าซากรถที่มีชื่อของ อเมริกา
This mission
และถ้าภาคนี้มีความเป็น Open World แล้วก็ครับ
If I falter,
มันจะเป็นแผนที่ที่ใหญ่มากๆ
if I fail, alone.
เราต้องลุยทั้งพื้นที่เขตหนาวที่มี หิมะ เขตทะเลทราย
If I falter,
พื้นที่ของโคโลราโด ยูทาห์ แคลิฟอร์เนีย ซึ่งสภาพอากาศกับสภาพแวดล้อมก็แตกต่างกันมาก
alone.
แถมภาคนี้มีการปีนเขาเพิ่มขึ้นมา
If I falter,
เราจะได้เจอ กับภัยบนหุบเขา
if I fail,
ใต้น้ำ
this world.
และน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในซากอาคารเก่าแก่ที่ยังไม่ล่มสลายให้ได้เห็นอีกด้วย
In their place
สัตว์แปลกใหม่ที่เกิดขึ้นภายใต้การออกแบบของไกอา
came new life.
ซึ่งพัฒนาไปตามสิ่งแวดล้อมของพื้นที่นั้นๆ แน่ๆว่าเราจะได้เห็นเอลิเกเตอร์ใหม่ ไม่รู้จะได้เห็นปลาวาฬหุ่นยนต์หรือไม่นะ แต่ที่แน่ๆสัตว์รูปทรงคล้ายไดโนเสาร์ยุคโบราณจะกลับมาให้ได้เห็นในโลกยุคใหม่อย่างแน่นอนครับ ภัยคุกคามใหม่ดังที่เราจะได้เห็นสารสีแดงที่เกิดขึ้น เจ้าสิ่งนี้เป็นภัยอันตรายต่อพืชและสัตว์ทุกชนิดที่มันโตขึ้น ซากสัตว์ที่ตายเพราะพิษของมันยังเป็นภัยต่อระบบนิเวศ และมนุษย์ยังไม่รอดพ้นจากการสูญพันธุ์ครับ
I must find a way to stop it. Or it will get worse.
ประเด็น ถัดไปที่จะพูดถึงนั่นก็คือโฟกัส อุปกรณ์สื่อสารที่ยังไม่ถูกถอดออกไป และยังคงเป็นเครื่องมือสำคัญในการแกะ รหัส
See where this thing will take us.
ตามรอยสิ่งที่สูญหายและสื่อสารกับร่องรอยอารยธรรมเก่าเพื่อปลดล็อกความสามารถใหม่ๆ ภารกิจสำรวจที่มากขึ้นทั้งใต้น้ำและการปีนป่ายสู่ที่สูง ซึ่งจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ใหม่ด้วยเช่นกัน ซึ่งไอเทมพวกนี้น่าจะได้มาจากการปลดล็อกความสามารถใหม่ๆ หรือค้นพบแหล่งอุปกรณ์ความรู้เครื่องมือที่สร้างสิ่งพวกนี้ได้ ศัตรูพวกใหม่เผ่าที่ยังไม่ถูกค้นพบที่ปกครองพื้นที่แห่งนี้ จากข้อมูลเรายังไม่รู้ว่าเผ่าพวกนี้มีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง แต่เผ่านี้สามารถใช้เครื่องจักรเป็นเหมือนกับพาหนะช่วยสู้รบได้
Aaron, stay put! I'll handle this!
I have her!
Got ya!
Man down!
Fire cannon! Gotta keep moving.
Bring us around! Changing course!
Fire now!
I have 10! Come and face me!
That must have hurt.
Fire!
แต่เนื้อเรื่องยังไม่เปิดเผยสิ่งที่ตามมาจากฟ้า สีแดงๆ
What's coming?
สิ่งนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ฮาเดสสร้างหรือไม่ ซึ่งดูท่าทางไซเลนซ์คนที่คอยช่วยเหลือเอลอยมาตั้งแต่ต้นจะรู้ความลับนี้ดี และความรู้ของเขานั้นสามารถเปลี่ยนจากสีฟ้าที่เป็นสีตัวแทนของหุ่นยนต์ปกติ มาเป็นสีเหลืองอันเป็นไปได้ว่าทุกอย่างกำลังอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาแล้วไซเลนซ์อาจจะกลายเป็นศัตรูอีกคนหรือคีย์สำคัญที่ ขัดต่อการสร้างโลกใหม่ของไกอาก็เป็นไปได้ และสุดท้าย Combat Battle ที่น่าจะเพิ่มมาใหม่นอกจากท่ายิงธนูอันเป็น signature ของเอลอยแล้วกับการเปลี่ยนเครื่องจักรสีแดงให้กลับมาเป็นสีฟ้า ซึ่งก็คือระบบอาวุธที่เพิ่มขึ้น มีการผสมผสานการทำกับระเบิดใหม่ๆเข้ามา ระบบ Unlock ท่าสู้ใหม่ๆ การใช้ Ability ใหม่ๆ เพื่อการใช้อาวุธที่ปรับความสามารถได้
You think you can hurt me?
Yeah, I do. All right. Back to the hunt.
และแน่นอนว่าเสื้อผ้าใหม่ๆ ก็จะมีการปลดล็อกให้เราได้เล่นกัน ถึงแม้ว่าเราจะได้เห็นเอลอยใส่ชุดเอลลอยกันมาแล้ว เรายังไม่เคยเห็นเอลอยชุดเที่ยวเกาะฮาวายเลยใช่ไหมล่ะครับ จะมีหรือไม่นะ ต้องคอยติดตาม แล้วพบกับ Horizon Forbidden ภาคเนื้อเรื่องกันได้ในเร็วๆนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
And wait for me there.
As Aloy says, so it shall.